โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลิปแรกเป็น 3 คู่ในบุนเดสลีกาเยอรมนีทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งไมนซ์จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มา 20 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอสตุตการ์ดมา 1-1 ครับตัวหลักๆก็โดมินิกคอคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีคาริมโอนิซิโวเล่นกับมาคุสอิงวาเซนเจอกับสีเหลืองดอร์ทมุนด์ครับ 28 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเอาส์บวกมาสุดมัน 4-3 นะครับแต่ว่าปัญหาคืนวันนี้เนี่ยจูดเบลลิงแฮมติดโทษแบนนะครับแถมมาโกรอยส์แนวรุกตัวเก่งก็น่าจะยังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักก็จะเป็นจูเลียนบรันต์นะครับดอนเยลมาเล่นคาริมอาเดเยมี่ครับกองหน้าเป็นดาวรุ่งอย่างยูซุฟามูโกโก้เหมือนเดิมฤดูกาลที่แล้วเจอกันดอร์ทมุนด์ชนะไปกลับในบ้าน 3-1 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมดอร์ทมุนด์บุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆดอร์ทมุนด์ถือว่าเสียหายเหมือนกันนะครับกับการไม่มีจูดเบลลิงแฮมครับแถมไม่มีมาโกรอยส์ด้วยในขณะที่ไมนซ์ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ดีนะครับไม่ชนะมา 5 เกมติดแต่ผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านในนัดแรกของปีด้วยนะครับในเลก 2 ผมว่าดอร์ทมุนด์ขาดค่อนข้างเยอะครับไม่ง่ายกับการบุกชนะไมนซ์ที่เล่นในบ้านก็มีฮึดเหมือนกันครับเกมแบบนี้ผมว่ากัดฟันเชียร์ไมนซ์ครับมีโอกาสมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์ไมนซ์นะครับ คู่ต่อมาเวลา 2:30 ครับไปดูไฟรบวกจะเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตทั้ง 2 ทีมมี 30 แต้มเท่ากันเป๊ะไฟรบวกเกมล่าสุดเสียฟอร์มสุดๆนะครับบุกไปแพ้โวบวกมาเละ 0-6 โรลันชันไลกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บนะครับที่เหลือตัวหลักๆก็มักซิมิเลียนเอเกนสไตน์มีตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นอย่างริสึโดอันนะครับกองหน้าเป็นมิเชลเกรกอริชเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มทีมบ๊วยชาลเก้มา 3-0 นะครับ3แนวรุกนำโดยเยสเปอร์ลินสตอมมาริโอเกอร์เซ่และโคโรมูอานี่นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับแฟรงก์เฟิร์ตบุกชนะ 2-0 ไฟรบวกบุกชนะ 2-1 ก่อนเกมเขายังยกให้ไฟรบวกเป็นต่อเล็กน้อยเพราะเล่นในบ้านนะครับแต่ผมบอกเลยคือโดยโมเมนตัมมาไฟรบวกไม่ดีจริงๆนะครับแพ้มา 2 จาก 3 เกมหลังสุดในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มดูลงตัวครับเกอร์เซ่ลินสตอมนี่เป็นตัวหลักเลยครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นซื้อ 2 มุมเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลา 2:30 อีกคู่หนึ่งนะครับเอาส์บวกจะเปิดบ้านเจอกับกลักบักเอาบวก 15 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ดอร์ทมุนด์มา 3-4 นะครับสภาพทีมไม่มีอังเดฮานที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คลูเบนวากัสที่เหลืออาเน่ไมเยอร์พร้อมลงนะครับหน้าเป้าเป็นเออร์เมดิมเดมิโรวิชกองหน้าตัวเก่งเจอกับกลักบัก 22 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเลเวอร์คูเซ่นมา 2-3 แถมคืนวันนี้ลาสติลเดอร์แนวรุกตัวเก่งติดโทษแบนอีกนะครับดังนั้นตัวหลักจะเป็นโยนัสฮอปแมนคริสตอฟเครเมอร์อเล็กซานเปรียนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันก่อนเกมโดยโมเมนตัมเขาจึงยกให้กลักบักบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับผมมองว่าแม้ว่าเอาส์บวกจะไม่ชนะมา 8 เกมติดแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านนัดแรกของ เลข2นะครับผมว่าต้องหนีตกชั้นด้วยครับเกมแบบนี้แม้ว่าไม่ชนะแต่น่าจะดึงผลเสมอเป็นอย่างน้อยได้ครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อ2มุมเชียร์เอาก์บวร์กไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป3ทีมชอบไปที่ไมนซ์แฟร้งค์เฟิร์ตและเอาก์บวร์กนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย